วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราพาท่านมาดูมาชมนะครับมะเดื่อฉิ่งของสวนเกษตรป้ามะลิจังหวัดสุโขทัยนะครับนี่ครับต้นพันธุ์ที่ เอาไว้ทำกิ่งพันธุ์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ใช้บริการนะครับนี่ครับมีความดกขนาดนี้นะครับนี่ครับ ลูกใหญ่นะฮะดกครับนี่จากพื้นดินเลยนะครับ มีผลผลิตตั้งแต่พื้นดิน นะครับจนถึงยอดนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่ามันดกจริงๆนะครับดกแบบนี้นะครับ มีไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะจะถึงยอดนะครับ มีผลเป็นโดยด้านบนนี่จะมากนะครับ ด้านบนนี่จะมี เยอะมากนะครับ เนี่ยครับมีทุกกิ่งนะครับดูครับมีทุกกิ่งนะครับมีไปจนถึงยอดนะเห็นไหมครับ ด้านบนนะไม่ถึงนะฮะเราจะ ซูมไปไม่ถึงนะครับนี่ครับนี่ดกมากนะครับมีทั้งต้น นะครับดูนะฮะเราพาท่านมาชมนะครับ นี่นะครับลูกใหญ่ๆไซส์แน่นๆแบบนี้เลย ของสวนเกษตรป้ามะลิและกิ่งพันธุ์มะกรูดจังหวัดสุโขทัยหรือสวนเกษตรป้ามะลิเพจเดียวกันนะครับนี่ครับดกมากมายขนาดนี้เลยนะครับ แน่นๆแบบนี้เห็นไหมครับ มีจนถึงปลายนะฮะมีตั้งแต่กกถึงปลายด้านบนนะฮะเต็มไปหมดเลยครับ นะครับ ท่านเห็นไหมครับนะครับ ด้านบนเต็มไปหมดนะครับ มีจนถึงยอดนะครับ ดกแบบนี้นะครับเต็มหมดเลยนะครับ มะเดื่อฉิ่งหรือต้นฉิ่งของสวนเกษตรป้ามะลิเรานี่คือต้นพันธุ์นะครับต้นแม่ที่เรา ตอนกิ่งจำหน่ายให้กับสมาชิกทุกท่านได้ เข้ามาเอาเป็นไม้ประดับบ้านนะกินก็ได้นะฮะ นี่ฮะ มีลูกแต่พื้นดินเลยนะครับติดพื้นดิน นะครับมีดกขนาดนี้นะฮะมี เห็นไหมครับนี่ครับ นะครับวันนี้เราพาท่านมาชมนะฮะ พอดีฝนตก ครับวันนี้ เราก็มีโอกาสพามาดูนะ ลูกใหญ่ๆไซส์แน่นๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ให้เทียบกับมือนะครับ ช่อหนึ่งใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับแล้วมีตั้งแต่กกถึงยอดท่านดูนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ตรงนี้จะมีแสงนิดนึงท่านอาจจะเห็นชัดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ นะครับเนี่ย นะครับปรับแสงให้ท่านนิดนึงนะครับ ด้านไปครับ ด้านบนก็มีนะฮะมีจนถึงยอดนะฮะ นะครับมีจนถึงยอดเห็นไหมครับนี่ครับชมกันนะครับ กิ่งพันธุ์ที่ดีต้องเริ่มจาก แม่พันธุ์ที่ดีต้นพันธุ์นะฮะ นี่ฮะต้นพันธุ์นะต้นแม่พันธุ์เรานะฮะ นี่ฮะที่เรานำกิ่ง ตอนไปจำหน่ายให้กับนะฮะท่านสนใจติดตามได้ยัง YouTube ของสวนเกษตรป้ามะลิเรานะครับเราจะมี นี่ให้ดูอย่างนี้นะฮะถ้าภาพนิ่งจะมีการ แต่งกันได้นะฮะอันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวจะเห็นว่าดกจริงนะฮะมีลูกตั้งแต่โคนจนถึงยอดนะครับ สนใจโปรดติดตามนะครับสวนเกษตรป้ามะลิ สุโขทัยครับสวัสดีครับ